สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับเช้าวันนี้เราอยู่ในเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ผู้ทรงรับความอับอายผู้ทรงถ่อมพระองค์ลงจนกระทั่งถึงความมรณาแม้กระทั่งความมรณะที่กางเขนครับ อยู่ในหัวข้อที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ คิว แอนด์ เอ Question and Answers ของ Westminster Catechism นะครับ ซึ่งเป็นปุจฉาวิสัชนาหลักข้อเชื่อ Westminster นะครับ คำถามก็คือพระคริสต์ได้ทรงรับสภาพความอับอาย หรือการถ่อม พระองค์ลง ในแผนการแห่งความรอดอย่างไร คำตอบครับ พระคริสต์ ประการแรกทรงรับสภาพทาสเป็นมนุษย์ในฐานะที่ต่ำต้อย ประการที่สอง ทรงยอมอยู่ใต้ธรรมบัญญัติประการที่สามทรงยอมรับความทุกข์ทรมานในโลกเมื่อทรงพระชนอยู่ในโลก สี่ทรงรับพระพิโรธของพระเจ้า ห้า ทรงรับแบกคำสาปแช่งแห่งความตายบนไม้กางเขน หก ทรงสิ้นพระชนและถูกบรรจุไว้ในอุโมงค์สำหรับคนตาย เจ็ด พระองค์ทรงยอมอยู่ภายใต้อำนาจของความตายชั่วขณะหนึ่ง พี่น้องครับเรามาถึง ตอนสุดท้ายนะครับของ ปุจฉาวิสัชนาในเรื่องนี้ พระวจนะของพระเจ้านะครับผมอยากจะอัญเชิญมาเป็นพระวจนะของพระเจ้าที่เป็นหลักการที่สำคัญมากครับหลายๆท่านก็จะท่องจำได้ปรากฏอยู่ในพระธรรมฟิลิปปีบทที่สองข้อที่ห้านะครับถึงข้อที่แปด โปรดฟังพระวจนะของพระเจ้าครับ ท่านจงมีน้ำใจอย่างนี้เหมือนอย่างที่พระเยซูคริสต์ทรงมีด้วย พระองค์ผู้ทรงอยู่ในสภาพพระเจ้า ไม่ได้ทรงเห็นว่าการเท่าเทียมกับพระเจ้านั้นเป็นการแย่งชิงเอาไปเสีย แต่ได้ทรงกระทำพระองค์เองให้ไม่มีชื่อเสียงใดๆและทรงรับสภาพอย่างผู้รับใช้ ทรงถือกำเนิดในลักษณะของมนุษย์ และเมื่อทรงปรากฏพระองค์ในสภาพมนุษย์แล้ว พระองค์ก็ทรงถ่อมพระองค์ลงยอมเชื่อฟัง จนถึงความมรณากระทั่งความมรณาที่กางเขน พี่น้องครับผมจะอ่านใน เวอร์ชันหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งให้พี่น้องฟังนะครับ หลายๆท่านก็คุ้นหูนะครับ โปรดฟังพระวจนะของพระเจ้า ท่านจงมีน้ำใจต่อกันเหมือนอย่างที่มีในพระเยซูคริสต์ ผู้ทรงสภาพของพระเจ้า แต่ไม่ได้ทรงถือว่าการเท่าเทียมกับพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่จะต้องยึดถือ แต่ได้กลับทรงสละ และทรงรับสภาพทาส ทรงถือกำเนิดเป็นมนุษย์ และเมื่อทรงปรากฏพระองค์ในสภาพมนุษย์แล้ว พระองค์ก็ทรงยอมถ่อมพระองค์ลง เชื่อฟังจนถึงความมรณา กระทั่งความมรณาที่กางเขน พี่น้องครับก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาในวันนี้นะครับซึ่งเป็นตอนสุดท้าย ผมอยากจะเชิญชวนพี่น้องเข้าสู่การนมัสการพระเจ้าด้วยเสียงเพลงนะครับ ในเพลงชีวิตคริสเตียนที่หกสิบ องค์นั้นคือพระเยซู เราจะนมัสการพระเจ้าด้วยกันนะครับ
ความรอดบาปเสร็จแล้วสมบูรณ์ โดยพระคริสต์ทรงพลีเกื้อกูล พระผู้ไถ่บาปมีองค์เดียว องค์นั้นคือพระเยซู ให้ข้าเห็นแต่พระเยซู เป็นผู้ช่วยองค์เดียวเท่านั้น ข้าจะร้องบทเพลงสรรเสริญองค์นั้นคือพระเยซู พระองค์คือผู้นำของข้า ทรงนำพาตลอดเวลา องค์เดียวข้าอยากอยู่เคียงข้าง องค์นั้นคือพระเยซู ให้ข้าเห็นแต่พระเยซู เป็นผู้ช่วยองค์เดียวเท่านั้น ข้าจะร้องบทเพลงสรรเสริญองค์นั้นคือพระเยซู องค์พระคริสต์เป็นแบบของข้า พระองค์ทรงเป็นผู้นำหน้า โลกจะเห็นพระองค์ในข้า องค์นั้นคือพระเยซู ให้ข้าเห็นแต่พระเยซู เป็นผู้ช่วยองค์เดียวเท่านั้น ข้าจะร้องบทเพลงสรรเสริญองค์นั้นคือพระเยซู องค์พระคริสต์ครองโลกภายหน้า เกียรติพระองค์แผ่ทุกทิศา โลกสวรรค์พากันบูชา องค์นั้นคือพระเยซู ให้ข้าเห็นแต่พระเยซู เป็นผู้ช่วยองค์เดียวเท่านั้น ข้าจะร้องบทเพลงสรรเสริญองค์นั้นคือพระเยซู
พี่น้องครับเรามีพระผู้ช่วย ให้รอดแต่พระองค์เดียวนะครับคือองค์พระเยซูคริสต์ วันนี้เราเข้ามาถึงตอนสุดท้ายนะครับ ที่พูดถึงและยืนยันว่า พระเยซูทรงเป็นพระเจ้า ในขณะที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าพระองค์ก็ทรง เป็นมนุษย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเวลาเดียวกันครับ การที่พระเยซูทรงเป็นพระเจ้านั้น มีความหมายว่าทรงเป็นแก่นสาร หรือสาระเดียวกันกับพระเจ้าครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลย และในขณะที่ พระเจ้า ก็เป็นตรีเอกานุภาพนะครับพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยซูเมื่อปรากฏเป็นมนุษย์นะครับพระองค์ก็ทรงมีฤทธิ์อำนาจแบบพระเจ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ และทรงมีพระสิริแบบพระเจ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ครับแต่ พระองค์ไม่ได้ทวงหาหรือถือว่าความเท่าเทียมกับพระเจ้านั้นจะต้องยึดไว้ แต่พระองค์เห็นแก่คนของพระองค์ที่กำลังจะได้รับความรอด พระองค์เห็นแก่คนของพระองค์ที่ต้องการรับการช่วยกู้ พระองค์ทรงรับความอับอายพระองค์ทรงถ่อมพระทัยลงด้วยความสมัครใจครับ พี่น้องครับประเด็นที่สำคัญก็คือเมื่อองค์พระเยซูคริสต์ทรงถือกำเนิดเป็นมนุษย์ และทรงรับสภาพความอับอาย ทรงถ่อมพระองค์ลงตามที่ได้กล่าวไว้นั้นในพระวจนะของพระเจ้าแล้วนะครับ พระเยซู ไม่ได้มีความเป็นพระเจ้าน้อยลงนะครับพี่น้องต้อง จับและก็ยึดหลักนี้ไว้ให้ดี พระเยซูไม่ได้ทรงมีความเป็นพระเจ้าลดน้อยลงครับ พระองค์ก็ยังเป็นเหมือนเดิม ทรงมีฤทธิ์อำนาจมีพระสิริเช่นเดียวกันกับพระเจ้าพระบิดา และพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยซูนั้นพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าพระบุตรนะครับ ถึงแม้กระนั้นเองพี่น้องครับก็ยังมีมุมมองที่ผิดเพี้ยนไปนิดนึง เกิดจากการตีความครับตีความภาษากรีกในพระธรรมฟิลิปปีบทที่สองข้อที่เจ็ดที่เราได้อ่านไปนะครับ ก็พูดถึงว่าพระเยซูนั้นพระองค์ทรงทำให้ตัวเองว่างเปล่าครับ คำภาษาอังกฤษใช้คำว่า empty himself พระเยซูทรง เทพระองค์ ออก ทำให้พระองค์เองว่างเปล่า จากการตีความหมาย ในภาษาอังกฤษตรงนี้นะครับ ทำให้เกิดความเชื่อที่ว่า เมื่อพระเยซูทรงบังเกิดเป็นมนุษย์ พระองค์ทรงทำให้สภาพความเป็นพระเจ้าของพระองค์ลดลง นะครับ พระองค์ทรงทำให้ตัวเองว่างเปล่า ทรงละความเป็นพระเจ้าของพระองค์ ทรงละ ฤทธิอำนาจของพระองค์ ทรงละพระสิริของพระองค์ นั่นหมายความว่าความเป็นพระเจ้าฤทธิอำนาจและพระสิริของพระองค์นั้นลดลงครับ ลดลงตอนไหนครับลดลงตอนที่พระเยซู รับสภาพเป็นมนุษย์ รับสภาพความอับอาย ลดลงตอนที่พระเยซูทรงถ่อมพระองค์ลง พี่น้องครับอันนี้คือมุมมองของกลุ่มที่เรียกตัวเองว่า empty himself หรือภาษากรีกว่า kenosis นะครับ พี่น้องครับ มุมมองที่ถูกต้องของการรับสภาพความอับอายหรือการถ่อมพระทัยของพระเยซู มุมมองที่ถูกต้องนะครับ คือ ความเป็นพระเจ้าของพระเยซูไม่ได้ลดลงครับ ไม่ได้ลดลงเลยความเป็นพระเจ้าของพระเยซูไม่ได้ลดลงไปจากพระองค์เลย แต่ความเป็นมนุษย์ นะครับแต่ความเป็นมนุษย์ เข้าไป ในตัวของพระองค์ เพราะฉะนั้น ความเป็นพระเจ้าของพระเยซูนั้นไม่เปลี่ยนแปลง ในขณะที่พวกที่ยึดคำสอนคีโนซิส เขาสอนว่าความเป็นพระเจ้าของพระเยซูเปลี่ยนแปลง แท้จริงแล้วสิ่งที่ถูกต้องนะครับความเป็นพระเจ้าของพระเยซูนั้นไม่เปลี่ยนแปลง พระลักษณะของพระองค์ก็ไม่เปลี่ยนแปลง การที่พระลักษณะ ของพระองค์ไม่เปลี่ยนแปลงนั่นแสดงว่าเป็นพระลักษณะของพระเจ้า เพราะว่าอะไรครับเพราะว่า ถ้าเป็นพระเจ้าแล้ว ต้องไม่เปลี่ยนแปลง พี่น้องเห็นด้วยไหมครับถ้าเป็นพระเจ้าแล้วต้องไม่เปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นถ้าพระเยซูเป็นพระเจ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ พระลักษณะของพระเยซูก็ไม่เปลี่ยนแปลงครับ ไม่ได้ลดน้อยถอยลง ประการที่สองครับ แม้ว่าพระเยซูทรงถ่อมพระทัยทรงรับสภาพ มนุษย์ รับสภาพความอับอาย แม้กระนั้นก็ตามพระเยซูก็ยังเป็นพระเจ้า พระองค์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าเพราะฉะนั้น นี่คือเรื่องลึกลับครับ ลึกลับตรงไหนครับ ลึกลับว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ยังไง ในขณะที่พระเยซูทรงเป็นมนุษย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พระเจ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับมนุษย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นได้ยังไง พี่น้องครับเพราะมันเป็นเรื่องอยู่ นอกเหนือความเข้าใจที่เราจะเข้าใจได้แต่เป็นสิ่งที่พระเยพระคัมภีร์ได้บันทึกถึงพระเยซูไว้ พี่น้องครับนี่คือความลึกลับ นะครับความที่เราเข้าใจไม่ได้ ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ บวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันน่าจะเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับแต่ไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของความเป็นพระเจ้าบวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของความเป็นมนุษย์ก็อยู่ที่พระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าพระผู้ช่วย ให้รอดของพวกเรา พี่น้องครับในตัวพระเยซูพระองค์ทรงมีความเป็นพระเจ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ความเป็นมนุษย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรื่องนี้ได้คุยกันมานะครับหลายรอบหลายครั้งทีเดียว แต่ก็ต้องยังต้องเป็นคำสอนที่ย้ำเน้นเสมอนะครับเพื่อที่เราจะเข้าใจอย่างถูกต้อง พี่น้องครับ พระวจนะของพระเจ้านั้นกล่าวไว้เช่นนั้น การเป็นพระเจ้าหรือความเป็นพระเจ้าในพระเยซูนั้นลดลง ไม่ได้ครับ ครับนักวิชาการพระคัมภีร์ ได้กล่าวว่า ความเป็นพระเจ้าของพระเยซูนั้นไม่ได้ลดน้อยลงแต่ แต่ครับพี่น้องฟังดีนะครับถูกคลุมไว้ หรือถูกปิดบังไว้ นะครับ ใช้คำว่าคลุมไว้หรือซ่อนไว้ สังเกตได้จากความจริงต่อไปนี้ครับประการแรกครับ ประการแรกเมื่อพระเยซูทรงเป็นมนุษย์ มีหลายคนในยุคสมัยของพระองค์ตอนที่พระเยซูเป็นมนุษย์นั้น ไม่ได้ตระหนักรู้ว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าครับ ดังนั้นแสดงว่าอะไรครับไม่เห็นความเป็นพระเจ้าในตัวของพระเยซู แสดงว่าความเป็นพระเจ้าของพระเยซูนั้นถูกปิดบังถูกคลุมไว้ถูกซ่อนไว้ แม้ว่าเขาจะเห็นพระเยซูทรงทำการอัศจรรย์ ตั้งแต่เปลี่ยนน้ำให้เป็นเหล้าองุ่นนะครับ จนกระทั่งถึงพระเยซูทรงทำพระราชกิจสำคัญ ในฐานะที่พระเจ้าทรงเลือก ที่จะให้พระเยซูสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน ในเหตุการณ์อัศจรรย์ครั้งแรกที่พระเยซูทำที่หมู่บ้านคานา สาวกได้เห็นการอัศจรรย์ คนที่อยู่ในงานนั้นต่างก็ได้เห็นการอัศจรรย์ และสาวกของพระองค์นั้นก็ไว้วางใจพระองค์ การอัศจรรย์ของพระเยซูทำให้ผู้ที่ได้ประสบได้พบได้เห็นนั้น ได้ ได้ประจักษ์ถึงพระสิริของพระเจ้าที่เป็นของพระเยซู พี่น้องครับ การอัศจรรย์ต่างๆเหล่านี้นะครับที่เห็นเป็นระยะระยะและบันทึกอยู่ในพระคัมภีร์นั้น ก็แสดงหรือพิสูจน์ให้เห็นได้ว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าอย่างครบถ้วนบริบูรณ์ พี่น้องครับ ผมอยากจะยกข้อพระคัมภีร์ในพระธรรมยอห์นบทที่หนึ่งข้อสิบสี่ พระธรรมยอห์นบทที่หนึ่งข้อสิบสี่นะครับ พระวาทะได้ทรงสภาพของเนื้อหนัง และทรงอยู่ท่ามกลางเรา และเราทั้งหลายได้เห็นสง่าราศีของพระองค์ คือสง่าราศีอันสมกับพระบุตรองค์เดียว ที่บังเกิดจากพระบิดา บริบูรณ์ด้วย พระคุณและความจริง เพียงครับพระคัมภีร์ยอห์นนั้นได้กล่าวว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้า พระวาทะทรงเป็นพระเจ้า และพระวาทะอยู่ในสภาพของเนื้อหนังก็คือบังเกิดเป็นมนุษย์ และอยู่ท่ามกลาง คนหรืออยู่ท่ามกลางมนุษย์ และจากชีวิตของพระเยซู ทำให้เราทั้งหลายได้เห็นสง่าราศีของพระเจ้าครับ เป็นสง่าราศีที่ ไม่ได้มีในมนุษย์นะครับแต่เป็นสง่าราศีที่สมสมกับพระบุตรองค์เดียวที่บังเกิดจากพระเจ้า สง่าราศีที่บริบูรณ์ ด้วยพระคุณและความจริงคำว่าบริบูรณ์ก็คือ perfection นะครับ perfection ก็คือ สุดยอดแล้วไม่มีอะไรที่เหนือกว่านี้แล้ว สง่าราศีของพระเยซูที่บังเกิดจากพระบิดาคำว่าบังเกิดนั้นแปลว่ามาจากพระบิดานะครับ มาจากพระบิดา พระเยซูบริบูรณ์ด้วยพระคุณและความจริง นั่นหมายความว่าความบริบูรณ์ ของพระเยซูในแง่ของความเป็นพระเจ้า หรือความเป็นพระวาทะ ครบถ้วนครับ นั่นคือประการแรก เพราะฉะนั้นประการแรกก็พอจะสรุปได้นะครับว่า พระเยซูเป็นพระเจ้าที่ครบสมบูรณ์ ด้วยการอัศจรรย์ของพระองค์ด้วยสิ่งที่พระองค์ได้ทรง ถ่ายทอดหรือเปล่งสง่าราศีของพระองค์ออกมาให้มนุษย์เห็นให้สาวกของพระองค์เห็นแสดงว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าที่ครบถ้วนบริบูรณ์ครับ ประการที่สองครับ จากพระคัมภีร์มัทธิวบทที่สิบสองข้อสามสิบเอ็ดและสามสิบสองนะครับ ขอพี่น้องจับประเด็นในพระคัมภีร์นี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราบอกท่านทั้งหลายว่าความผิดบาปและคำหมิ่นประมาททุกอย่างจะโปรดยกให้มนุษย์ได้ เว้นแต่คำหมิ่นประมาทพระวิญญาณบริสุทธิ์ จะทรงโปรดยกให้มนุษย์ไม่ได้ ผู้ใดจะกล่าวร้ายบุตรมนุษย์ จะโปรดยกให้ผู้นั้นได้ แต่ผู้ใดจะกล่าวร้ายพระวิญญาณบริสุทธิ์ จะทรงโปรดยกให้ผู้นั้นไม่ได้ทั้งโลกนี้ โลกหน้า พี่น้องครับประการที่สองนี้ ทำให้เรารู้ว่าพระเยซู ถูกใส่ร้ายกล่าวร้ายได้ ถามว่าทำไมครับ เพราะอะไรครับเพราะว่า พระเยซูเป็นมนุษย์ ความผิดบาปและคำหมิ่นประมาททุกอย่างจะโปรดยกให้มนุษย์ได้เว้นแต่คำหมิ่นประมาทพระวิญญาณบริสุทธิ์ ตรงนี้นะครับอธิบายได้ครับ คำหมิ่นประมาทพระวิญญาณบริสุทธิ์จะโปรดยกให้มนุษย์ไม่ได้ มีความหมายว่า คนคนหนึ่งขณะที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานในชีวิตของเขาขณะที่เขาได้ยินข่าวประเสริฐได้ยินพระกิตติคุณของพระเยซูคริสต์ สิ่งที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทำก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์เชื้อเชิญ พระวิญญาณบริสุทธิ์เร่งเร้า พระวิญญาณบริสุทธิ์ทำพระราชกิจของพระองค์ให้กับคนคนนั้น แต่คนคนนั้นหมิ่นประมาทพระราชกิจของพระวิญญาณบริสุทธิ์หมิ่นประมาทพระวิญญาณบริสุทธิ์โดยการปฏิเสธครับ พี่น้องครับ บาปนี้ยกให้ไม่ได้แต่บาปที่กล่าวร้ายบุตรมนุษย์คือกล่าวร้ายพระเยซู กล่าวร้ายพระเยซูยกได้พี่น้องเห็นไหมครับถามว่าทำไมยกได้ครับ พี่น้องครับพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าเช่นเดียวกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ การที่พระเยซูกล่าวอย่างนี้นะครับมีเหตุผลบางอย่างที่ทำให้เชื่อได้ว่าการหมิ่นประมาทพระเยซูสามารถได้รับการอภัยได้ แต่ถ้าหมิ่นประมาทพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่สามารถให้อภัยได้ นี่มันคือความแตกต่างใช่ไหมครับ ถามว่าแตกต่างนี้มีเหตุผลยังไง เหตุผลก็คือองค์พระเยซูคริสต์นะครับไม่ได้เป็นพระเจ้าอย่างเดียว ทรงเป็นมนุษย์ครับและความเป็นมนุษย์ของพระเยซู นะครับความเป็นมนุษย์ของพระเยซูพระองค์ ถูกหมิ่นประมาทได้ พี่น้องครับ เมื่อพระองค์ทรงสภาพความเป็นพระเจ้า ความเป็นพระเจ้าของพระองค์นั้นถูกปิดบัง ถูกคลุม ถูกซ่อนไว้ จึงกล่าวได้ว่าการหมิ่นประมาทพระเยซูในช่วงเวลาที่พระองค์ทรงรับสภาพ เป็นมนุษย์ รับสภาพความอับอาย ทรงถ่อมพระองค์ลง สามารถได้รับการอภัยโทษได้ พี่น้องเห็นความแตกต่างนี้นะครับ การที่พระเยซูเป็นพระเจ้า การที่พระเยซูเป็นพระเจ้านะครับ พระองค์ทรงทำการอัศจรรย์ พระองค์ทรง สำแดงพระสิริของพระเจ้าให้กับมนุษย์โลกได้เห็น ความเป็นพระเจ้าของพระองค์ครบบริบูรณ์ครบถ้วน แต่ในขณะที่ความเป็นมนุษย์ของพระเยซู ถูก หมิ่นประมาทได้ ยกได้ครับ แต่ถ้าหมิ่นประมาทพระวิญญาณบริสุทธิ์ยกไม่ได้ พี่น้องครับนั่นคือ ประโยชน์หรือคุณสมบัติ ของความเป็นพระเจ้า กับความเป็นมนุษย์ของพระเยซูคริสต์ นี่คือ อาจจะเป็นความรู้ใหม่สำหรับหลายๆท่านนะครับ เพราะฉะนั้นในเช้าวันนี้ผมอยากจะสรุปนะครับว่า พระองค์ทรงเป็นอย่างที่พระองค์เคยเป็น และทรงเป็น ในขณะเดียวกันในเวลานี้ และพระองค์จะทรงเป็นเหมือนกันในอนาคตนี่คือความเป็นพระเจ้า แต่ พระองค์ทรงเป็นสิ่งที่พระองค์ไม่เคยเป็น ก็คือการเป็นมนุษย์ครับ ก่อนที่พระเยซูจะบังเกิดในโลกนี้ พระองค์ ยังไม่เคยเป็นมนุษย์ แต่เมื่อพระองค์บังเกิดเป็นมนุษย์พระองค์ทรงเป็นสิ่งที่ไม่เคยเป็นมาก่อน พระองค์ทรงรับสภาพทาส รับสภาพความอับอายรับสภาพความต่ำต้อย อย่างที่เรารู้นะครับ นั่นคือ การเสด็จมาครั้งแรกของพระเยซู พี่น้องครับหากเรายึด ความจริงที่ผมอธิบายพี่น้องฟังในวันนี้นะครับ เราก็จะรู้จักพระเยซูมากยิ่งขึ้น ว่าพระเยซูนั้นพระองค์ ทรง มีคุณค่าสูงยิ่ง สูงที่สุด มีคุณค่าที่สุด เป็นพระเจ้าเป็นมนุษย์ในเวลาเดียวกัน เป็นมนุษย์เพื่อที่จะรับรู้ความรู้สึกของเรา เป็นพระเจ้าก็เพื่อที่จะช่วยเรา เป็นมนุษย์ก็เพื่อที่จะตายได้ และเป็นพระเจ้า ก็คือเพื่อที่จะเป็นขึ้นจากความตายมีชัยชนะเหนือความตายมีชัยชนะเหนือมารซาตาน และจะเป็นผู้ที่รับการยกย่องนมัสการสรรเสริญจากพวกเราในที่สุด ขอสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่เป็นความมุ่งหวังของเราและเป็น ความจริง ที่เราจะรับไว้และยึดไว้ อาเมน